สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ผมเอสวนผัก คลิปนี้ผมจะมาแชร์วิธีตอนกิ่งมะนาวด้วยดิน อันดับแรกเรามาเลือกกิ่งกันก่อนครับ เลือกกิ่งที่ไม่อ่อนไม่แก่จนเกินไปนะครับ สีเขียวแบบนี้ตอนไม่ได้นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างคุณผู้ชมสังเกตดูเขาจะเริ่มเป็นสีน้ำตาลนี่คือตอนได้นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างอีกเขาจะเริ่มเป็นสีน้ำตาลเข้ม แบบนี้ก็ตอนได้เช่นกันครับ แต่ว่าเขาจะนานออกรากหน่อย กิ่งที่เป็นสีน้ำตาลไม่ค่อยเข้ม ที่อยู่ติดกับสีเขียวจะเหมาะที่สุดครับ สังเกตที่ตาแตกเขาจะมีตาแตกนี่ครับ ให้ฟันใต้ตาแตกประมาณ1 เซนติเมตรครับ ออกแรงฟันหน่อยนึงเพื่อให้มั่นใจว่าเปลือกขาดออกจากกันนะครับ เพื่อเวลาเราแกะเขาจะไม่ได้ฉีกขาด ขูดให้รอบนะครับ กรีดเปลือกข้างบนหน่อยสัก 2-3 แผล จากนั้นเรามาเตรียมดินตอนกันครับ ดินนี้ผมได้ผสมไว้แล้วนะครับ จะมี 4 อย่างคือปุ๋ยคอก 1 ส่วน แกลบละเอียด 1 ส่วน ดินเกษตร 1 ส่วน และดินร่วน 1 ส่วนครับ ถ้าคุณผู้ชมไม่ได้เตรียมดินไว้ให้ใช้เป็นดินร่วนธรรมดาก็ได้นะครับ เลือกดินที่ร่วนซุยและมีความละเอียดละเอียดหน่อยนะครับ ผสมน้ำคลุกเคล้าให้เข้ากัน เพื่อให้เขาได้ความชื้นอยู่ที่ปานกลางนะครับ ถ้าเปียกเกินก็ใช้ดินแห้งโรยหน่อย เช็คดูเวลากำจะเป็นก้อน เวลาคลายเขาจะไม่ติดมือและละเอียดนะครับ อย่างนี้ถือว่าพอดีครับ จากนั้นนำใส่ถุงพลาสติกมัดปาก กะว่าให้แผลที่เราฟันด้านบนให้อยู่กลางถุงนะครับ เพราะว่ารากเขาจะงอกตรงแผลด้านบน ระวังถุงพลาสติกให้ดึงออกนะครับ อย่าให้เขาติดแผล จากนั้นให้รัดให้แน่นพอประมาณ ไม่มีสายรัดให้ใช้เชือกก็ได้นะครับ รัดแน่นเกินไปก็ไม่ดีครับ รัดหลวมเกินไป ดินเขาก็จะไม่แนบสนิทกับปากแผล อาจจะทำให้แผลแห้งลมเข้าได้ และตุ้มตอนสั่นคลอน กิ่งมะนาวของเราก็ไม่สามารถสร้างรากได้ครับ นี่คือสาเหตุสำคัญที่ทำให้การตอนกิ่งของเราอาจล้มเหลวได้ครับ ข้างล่างถุงเจาะรูหน่อยนะครับ เพื่อว่าถ้าเกิดมีฝนตกชุก เขาจะได้ระบายน้ำได้ครับ หรือถ้าตอนในหน้าร้อนให้บีบเช็คดูว่าดินเขายังมีความชื้นที่เหมาะสมอยู่หรือเปล่า อันนี้พอดีครับ หรือถ้าแห้งเกินไปให้เปิดปากถุงด้านบน แล้วนำน้ำมาหยอดเติมความชื้นของเขาได้ครับ ผ่านไป1 เดือน ตัดใบออกให้เหลือน้อยที่สุด แต่ไม่ควรตัดออกหมดนะครับ ปักหลักผูกเชือก อย่าให้เขาโยกได้นะครับ รดน้ำให้ชุ่มนะครับ ครั้งแรกปลูก จากนั้นให้นำถุงพลาสติกมาครอบไว้หน่อยนะครับ มัดปากไว้หน่อยหนึ่ง เพื่อป้องกันไม่ให้ใบและลำต้นเขาคายน้ำได้ เพราะรากเขายังไม่เยอะ จากนั้นรดน้ำเป็นประจำทุกวัน ครอบไว้อย่างนี้ประมาณ 2 อาทิตย์ ก็เอาออกได้ครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อย หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เอสวนผักด้วยนะครับ สุดท้ายนี้เอสวนผักต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ